มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน สาวปวดท้องคิดว่าเป็นโรคกระเพาะ วันที่ 5 กรกฎาคม 2565 มีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งนะคะ ได้มีการโพสต์แชร์ประสบการณ์การปวดท้องโรคกระเพาะ แต่จริงๆแล้วไม่ใช่แค่โรคกระเพาะนะคะ เพราะว่าจากการปวดด้วยโรคกระเพาะที่เปิ้ลเคยเป็นบ่อยๆ หมอลองกดท้องดูแล้วพบว่าไม่น่าจะปกติ ก็เลยนัดให้มาตรวจภายในวันนี้ คำถามหมอก่อนตรวจก็คือปวดท้องประจำเดือนมากแค่ไหน เปิ้ลบอกว่าช่วงหลังปวดท้องมาก ปวดลงก้น ปวดจนต้องกินยาพอนสแตนก็ยังเอาไม่อยู่ ประคบท้องก็ไม่หาย สิ่งที่พบก็คือช็อกโกแลตซีสต์เนื้องอก แล้วก็ถุงน้ำเกาะอยู่ที่มดลูก จนบังรังไข่ค่ะ ต้องผ่าออก แต่ว่าสิ่งที่น่าห่วงที่สุดก็คือมดลูกโต ที่โตมากกว่าคนปกติ 2 เท่า คนปกติ 5-7 เซนติเมตร แต่ว่าเปิ้ล 15 เซนติเมตรค่ะ ซึ่งความโตทำให้เวลาเป็นประจำเดือนก็เลยกดไปที่ก้นค่ะ การรักษามีหลายวิธี แต่ว่าสิ่งที่จะทำให้จบในระยะยาวก็คือการตัดมดลูกออก และยังรักษารังไข่เอาไว้ เพื่อให้ฮอร์โมนยังคงเป็นปกติ แต่สิ่งที่จะต้องแลกก็คือเราเองจะไม่สามารถมีลูกได้ และจะไม่เป็นประจำเดือนอีกต่อไป และถ้าไม่ผ่ามีโอกาสที่มันจะโตกว่านี้ และอาจจะมีเลือดตกในช่องท้อง ไม่วันใดก็วันหนึ่ง ซึ่งมันจะทำให้เราปวดท้องมากๆ จนต้องผ่าตัดด่วน และอาจจะทำให้ไม่ปลอดภัยต่อชีวิตของเราเลย เราก็เลยตัดสินใจด้วยอายุ แล้วก็อยากจะให้จบในระยะยาว คือเลือกตัดมดลูกออก ถึงแม้จะไม่สามารถมีลูกได้ก็ตาม พร้อมทั้งขอบคุณทุกกำลังใจจากทุกคนที่ส่งมาให้ค่ะ สาวปวดท้องคิดว่าเป็นโรคกระเพาะ แต่จริงๆเป็นช็อกโกแลตซีสต์นะคะ แล้วก็มดลูกโตค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ